Step One บทที่ ยี่สิบสาม ปั้นดินให้เป็นดาว นักธุรกิจเครือข่ายต่างทราบกันดีว่าการประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ขึ้นอยู่กับจำนวนคนที่ท่านสามารถช่วยเหลือให้ประสบความสำเร็จ เป็นวิธีเดียวที่ท่านสามารถประสบความสำเร็จในลักษณะทวีคูณ การดึงความสามารถสูงสุดของคน ความรับผิดชอบสำคัญของพวกเรานักธุรกิจเครือข่าย คือการผลักดันให้ตัวเราเองและบุคคลอื่นรอบๆตัวได้ดำเนินชีวิตด้วยประสิทธิภาพสูงสุด ไม่ว่าจะเป็นบุตร ผู้ปกครอง เพื่อน หุ้นส่วน หรือลูกจ้าง เราควรถือเป็นหน้าที่ที่จะสนับสนุนและเป็นแรงผลักดันให้เขาได้ใช้ความรู้ความสามารถให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทุกอย่างที่เราได้พูดและได้ทำจะทำให้เกิดปฏิกิริยาทั้งด้านบวกและด้านลบต่อบุคคลรอบข้าง เราจึงควรแสดงออกอย่างมีสติและอย่างมีเจตนาในการผลักดันคนรอบข้างให้เขาได้ค้นพบสิ่งดีๆที่มีอยู่ในตัวของเขา ซึ่งเราสามารถทำได้โดย หนึ่ง ให้ความเชื่อมั่น บางครั้งเราทุกคนเกิดความไม่มั่นใจในตัวเอง เราขาดความเชื่อมั่นในการทำภารกิจชิ้นใดชิ้นหนึ่งให้สำเร็จ หากมีใครสักคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเรา ในเวลาเช่นนั้นจะเป็นสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้ ชีวประวัติของผู้ประสบความสำเร็จจะเต็มไปด้วยตัวอย่างของคนรอบข้าง บางคนที่มีความเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเขา ขณะที่ตัวเขาเองตกอยู่ในภาวะที่ขาดความเชื่อมั่นในตนเอง สอง ให้กำลังใจ คุณทำได้ ฉันรู้ว่าคุณต้องทำได้ สองคำนี้เป็นคำที่เราได้ยินกันน้อยเกินไป การให้กำลังใจโดยไม่เสแสร้งสามารถสนับสนุนผู้อื่นให้มีความมุ่งมั่นได้อย่างมากมาย ยิ่งระบุให้ชัดเจนเท่าไหร่ผลลัพธ์จะรุนแรงขึ้นเท่านั้น เช่น ฉันจำได้ว่ายอดขายเธอตกมากมายต้นปีที่แล้ว แต่ในที่สุดเธอก็ทำเป้าได้สำเร็จ พนันกันก็ได้ว่าปีนี้ยอดขายของเธอจะต้องดีกว่าปีที่แล้วอย่างแน่นอน สาม ตั้งความหวังให้สูง เรามักได้ยินคนรอบข้างเตือนไม่ให้คาดหวังสูง ให้เราตั้งความหวังเพียงสิ่งที่เป็นไปได้ แต่เมื่อเรากำลังช่วยให้คนได้ใช้ความสามารถของเขาให้เต็มที่ บางทีเราต้องขยับความคาดหวังให้สูงขึ้น มีหลายครั้งที่พ่อแม่หรือครูอาจารย์คาดหวังในตัวเรามากกว่าเราสามารถทำได้ ซึ่งทำให้เราได้ลุกขึ้นยืนและมองเห็นไกลกว่าที่เคยเห็น สี่ พูดความจริง แต่พูดด้วยความเมตตา เราพยายามหลีกเลี่ยงการพูดความจริง เพราะไม่ต้องการทำร้ายน้ำใจใคร เราอยากเป็นคนดี แต่การพูดความจริงเป็นการแสดงออกถึงความรัก ความเมตตา คุณอาจจะเป็นคนคนเดียวที่สามารถจะพูดสิ่งที่ควรพูดกับใครบางคน แต่การพูดความจริงไม่จำเป็นต้องพูดในลักษณะของการโต้แย้งเสมอไป ห้า ทำตัวเป็นตัวอย่างที่ดี วิธีที่เราจะมีอิทธิพลในการจูงใจคนคือการกระทำของเราเอง การที่เราเป็นอย่างไรจะมีเสียงดังกว่าสิ่งที่เราพูดอย่างมากมาย คนรอบข้างกำลังรับข้อมูลเกี่ยวกับตัวเราจากการกระทำของเรา พวกเราทุกคนกำลังเป็นตัวอย่างของใครบางคนไม่มากก็น้อย ทำตัวของเราให้เป็นตัวอย่างที่ดี หก แบ่งปันประสบการณ์ของตัวเอง หลายๆ ครั้งเราไม่ยอมเล่าถึงประสบการณ์ที่ล้มเหลวของตัวเอง ด้วยความเกรงการดูถูกเหยียดหยาม การปกปิดนี้ทำให้ผู้อื่นไม่ได้เรียนรู้จากประสบการณ์ของเรา เมื่อเราได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ของตัวเองโดยเฉพาะความล้มเหลว เรากำลังเพิ่มความเห็นใจ บุคคลอื่นจะรู้สึกใกล้ชิดกับเรามากขึ้น เป็นกันเองมากขึ้น และเราจะพบว่าการสื่อสารระหว่างกันนั้นดีขึ้นมาก เจ็ด ท้าทายความสามารถ เราทุกคนควรได้รับการท้าทายบ้างในบางโอกาส การท้าทายความสามารถของผู้อื่นเป็นศิลปะ ท้าทายมากเกินไปจะเกิดผลในทางลบ ท้าทายน้อยเกินไปจะเป็นการดูถูกเหยียดหยาม เดินสายกลาง ฉันขอท้าว่าถ้าคุณทำจริงๆจังๆ คุณต้องทำยอดขายสูงสุดได้อย่างแน่นอน แปด ถามคำถามที่ดี ผู้นำที่ดีไม่สั่งให้คนอื่นทำอะไรและทำอย่างไร แต่เขาจะถามคำถามที่ดีเพื่อให้ผู้อื่นได้เข้าใจตัวเองและสถานการณ์ได้ดีขึ้น เพื่อเลือกแนวทางปฏิบัติด้วยตนเอง เราควรถามคำถามที่ทำให้ผู้อื่นได้คิด และค้นพบคำตอบด้วยตัวเอง เขาจะมองเห็นคุณค่าของท่านมากกว่าการสั่งหลายเท่าตัว เก้า ชมเชย เรามักจะค้นพบสิ่งที่เรามองหา หากเรามองหาข้อดีของคน เราก็จะพบความดี หากเรากำลังมองหาสิ่งที่ไม่ดี เราก็จะพบความเลว พยายามจับคนขณะที่ทำความดี และบอกเขาด้วยใจจริง เมื่อเราชมเชยการกระทำของใคร เราจะพบว่าผู้นั้นกระทำการนั้นบ่อยขึ้น ชมเชยความดีของคนต่อหน้าผู้อื่น สิบ ให้เวลา เรามักจะให้เวลากับสิ่งที่เรารัก ด้วยการให้สิ่งที่มีค่าที่สุดก็คือเวลากับผู้อื่น เรากำลังบอกผู้นั้นว่าเราเห็นความสำคัญของทั้งมิตรภาพและตัวของเขาเอง นอกเหนือจากการมีความสามารถในการดึงความสามารถของตน อันเป็นคุณสมบัติที่สำคัญแล้ว นักธุรกิจเครือข่ายจำเป็นต้องมีทักษะในการเป็นพี่เลี้ยงหรือครูฝึกที่ดี จึงจะสามารถช่วยเหลือลูกทีมให้ประสบความสำเร็จ หน้าที่ของผู้นำหรือครูฝึกที่ดี คือ หนึ่ง ช่วยกำหนดเป้าหมายและชี้ความสำคัญของการกำหนดเป้าหมาย หลายๆคนไม่เคยมีความคิดเลยว่าชีวิตนี้อยากเป็นอะไรหรืออยากทำอะไร บ้างก็มีเป้าหมายที่คลุมเครือ พี่เลี้ยงที่ดีต้องช่วยกำหนดและอธิบายถึงความสำคัญของการกำหนดเป้าหมาย สอง ดูแลความต้องการของลูกทีมด้วยภาพรวม การประสบความสำเร็จในชีวิตใช่จะมีเพียงเรื่องเงินเพียงอย่างเดียว มนุษย์เราต้องการความสมดุล การมีสุขภาพที่ดี มีเวลาพักผ่อนหย่อนใจ มีเวลากับครอบครัว เป็นส่วนประกอบที่สำคัญ แนะนำดูแลลูกทีมให้มีความสมดุลในการดำเนินชีวิต สาม ช่วยกำหนดแผนงาน แผนงานที่ดีคือแผนงานที่ผู้นั้นยอมรับด้วยความสมัครใจและสามารถดำเนินได้โดยไม่ฝืนความรู้สึก ครูฝึกที่ดีจะเสาะหาว่าเขาต้องการอะไรและช่วยเหลือเขาในการดำเนินงาน จะช่วยเหลือลูกทีมวางแผนและดำเนินงาน จะช่วยเหลือลูกทีม ทำตามแผนสู่ความสำเร็จให้ง่ายที่สุด สี่ ช่วยขจัดการใช้เวลาที่ไม่เป็นประโยชน์ ช่วยลูกทีมขจัดสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ออกจากชีวิต ช่วยกันขจัดขยะของชีวิตที่เป็นตัวถ่วงความเจริญออกให้มากที่สุด ห้า ช่วยลูกทีมให้กลายเป็นครูฝึกที่ดี ข้อดีของธุรกิจเครือข่ายคือการเรียนรู้การทำงานจากผู้อื่น คือการพัฒนาตนเองทุกขณะ การจะประสบความสำเร็จคือการเรียนรู้ให้มากที่สุด พัฒนาตนเองให้มากที่สุด และนำความรู้ที่ได้รับไปพัฒนาลูกทีมให้ดีที่สุดและมากที่สุด ท่านจะมีความรู้สึกอย่างไร หากมีหุ้นส่วนที่ให้คำมั่นสัญญากับท่านว่า ในฐานะหุ้นส่วนและพี่เลี้ยงของเธอ เรามีความสัมพันธ์ที่พิเศษ คือเราจะช่วยกันกำหนดเป้าหมายในชีวิตของเธอให้ชัดเจนที่สุด เราจะร่วมกันกำหนดแผนการทำงานที่เราสามารถทำได้อย่างเป็นระบบทุกขั้นตอน การดำเนินงานที่เรากำหนดด้วยกันนี้จะต้องเป็นแผนงานที่พัฒนาการใช้ชีวิตของเธอในทุกๆด้าน ฉันจะเป็นหุ้นส่วนที่อยู่เบื้องหลังเธอ และจะอุทิศความรู้ ความสามารถ และเวลาเพื่อความสำเร็จของเธอ ท่านกำลังย่ำอยู่บนดิน หรือกำลังปั้นดินให้เป็นดาว